แนะนำและข้อมูลล่าสุด Honda Wave หนึ่งสิบ ไอ โมเดล สองพันยี่สิบหก ภาษาไทย เชิงละเอียด บทความนี้รวบรวมข้อมูลเบื้องต้น สเปคฟีเจอร์จุดเด่นข้อควรรู้การใช้งานจริงราคาประเมินและคำแนะนำสำหรับผู้ที่สนใจ Honda Wave หนึ่งสิบ ไอ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ในประเทศไทย โดยอ้างอิงข้อมูลจากแหล่งข่าวและหน้าเว็บผู้แทนจำหน่ายที่เชื่อถือได้ เพื่อให้คุณเข้าใจรถครอบครัวทรงประหยัดคันนี้อย่างครบถ้วนก่อนตัดสินใจซื้อหรือแนะนำต่อ บทนำสั้นๆ ทำไม Wave หนึ่งสิบ ไอ ถึงยังสำคัญในไทย Honda Wave หนึ่งสิบ ไอ เป็นหนึ่งในโมเดล รถครอบครัว Underbone ที่ได้รับความนิยมอย่างยาวนานในประเทศไทย ด้วยความเรียบง่ายค่าบำรุงรักษาต่ำอะไหล่หาได้ง่าย และความประหยัดน้ำมันที่โดดเด่น ทำให้เวฟกลายเป็นตัวเลือกระดับมาตรฐานสำหรับการเดินทางประจำวันและใช้งานเชิงพาณิชย์ในชุมชนไทยมาเป็นทศวรรษ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ยังคงสานต่อจุดเด่นเหล่านี้พร้อมอัปเดตดีไซน์และเทคโนโลยีเพื่อความทันสมัยและความสะดวกสบายมากขึ้นสำหรับผู้ใช้ในยุคปัจจุบัน ภาพรวมรุ่น สองพันยี่สิบหก จุดเปลี่ยนและสิ่งที่อัปเดต รุ่น สองพันยี่สิบหก ของ Honda Wave หนึ่งสิบ ไอ มากับการปรับโฉมภายนอกให้ดูทันสมัยขึ้น ไฟหน้าระบบ แอล อี ดี ในบางรุ่นย่อย หน้าปัดที่แสดงผลชัดเจนฟังก์ชันพื้นฐานที่ตอบโจทย์ครอบครัวและพ่อค้าแม่ค้าที่ต้องการความคุ้มค่า เช่นช่องเก็บของเล็ก จุดยึดสัมภาระ กุญแจแบบคีย์ชัตเตอร์บางโมเดลยังคงมีตัวเลือกทั้งสตาร์ทมือและสตาร์ทเท้า ขึ้นกับรุ่นย่อย และแน่นอนคือการใช้หัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ เพื่อการประหยัดน้ำมันและการจุดระเบิดที่มีประสิทธิภาพ เครื่องยนต์และระบบขับเคลื่อน สรุปเชิงเทคนิค ประเภทเครื่องยนต์ สี่ จังหวะ เอส โอ เอช ซี หนึ่ง สูบ แอร์คูล ปริมาตร ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าถึงหนึ่งร้อยสิบ ซีซี ข้อมูลจากผู้ผลิตและสื่อรีวิว ระบบจ่ายเชื้อเพลิง หัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ เพื่อความประหยัดและการคุมมลพิษ ระบบระบายความร้อน ระบายอากาศ แอร์คูล ระบบสตาร์ท สตาร์ทมือ สตาร์ทเท้า ขึ้นกับรุ่นย่อย ระบบคอลัด คอลัด เปียกแบบหลายแผ่น ระบบเกียร์ เกียร์วน สี่ สปีด ความจุถังน้ำมัน ประมาณ ห้าจุดศูนย์ ลิตร ขึ้นกับข้อมูลผู้ผลิต ตัวแทนจำหน่ายบางราย ข้อมูลข้างต้นสอดคล้องกับสเปคที่ประกาศอย่างเป็นทางการและสื่อรีวิวในไทยสำหรับ Wave หนึ่งสิบ ไอ โมเดลใหม่ ประสิทธิภาพน้ำมัน ความประหยัด หนึ่งในจุดแข็งสำคัญของ Wave หนึ่งสิบ ไอ คือความประหยัดน้ำมันด้วยการใช้ระบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ทำให้อัตราการใช้น้ำมันเมื่อขับขี่ใช้งานจริงสามารถทำได้สูง ตัวเลขจากรีวิวและโฆษณามักอ้างถึงช่วงประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตร ลิตรขึ้นกับเงื่อนไขการขับขี่น้ำมันและการบำรุงรักษา ซึ่งทำให้ Wave หนึ่งสิบ ไอ เหมาะกับการใช้งานประจำวันและช่วยลดต้นทุนการเดินทางได้มาก โปรดทราบว่าอัตราจริงจะขึ้นอยู่กับสภาพการขับขี่ สภาพรถและการบรรทุก ขนาดและโครงสร้างตัวรถ เฟรม backbone โครงแบบ backbone เน้นความคงทนและบำรุงรักษาง่าย ล้อ มีทั้งรุ่นล้อซี่ลวดและล้อแม็ก ขึ้นกับรุ่นย่อย เบรก ดรัมเบรกหลัง ดิสเบรกหน้า ขึ้นกับรุ่นย่อย น้ำหนัก น้ำหนักรถอยู่ในระดับเบาเหมาะกับการใช้งานในเมืองและการจอดเข้าออกสะดวก รายละเอียดโครงสร้างนี้ทำให้ Wave หนึ่งสิบ ไอ มีความทนทานเหมาะทั้งใช้งานส่วนตัวและเชิงพาณิชย์ ส่งของ ทำงาน โดยโครงแบบ backbone ให้ความแข็งแรงและซ่อมง่ายเมื่อเทียบกับรถสปอร์ตหรือบิ๊กไบค์ ฟีเจอร์เด่น รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ไฟหน้า LED ในบางรุ่นย่อย ให้ความสว่างและประหยัดพลังงาน หน้าปัดดิจิทัล ผสมที่อ่านง่าย แสดงสถานะการขับขี่พื้นฐานครบถ้วน พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ช่วยในเรื่องการจ่ายเชื้อเพลิงที่แม่นยำ ลดการสิ้นเปลืองและมลพิษ คีย์ชัตเตอร์ ม่านปิดช่องกุญแจ เพื่อความปลอดภัยเชิงกายภาพ และลดความเสี่ยงการโจรกรรม ตัวเลือกสีและกราฟิกใหม่ๆที่เติมความทันสมัยและตอบโจทย์ผู้ใช้หลากหลายกลุ่ม ราคาและรุ่นย่อย ประเมินในไทย ราคาแนะนำจากตัวแทนจำหน่ายและสื่อไทยระบุช่วงราคาที่จับต้องได้ แตกต่างกันไปตามรุ่นย่อยล้อแม็ก ล้อซี่สีและออปชั่น มีการอ้างถึงช่วงราคาเริ่มต้นประมาณ สามหมื่นหกพันแปดร้อยสามสิบ ถึง สี่หมื่นสี่พันสองร้อย บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย และบางสื่อสรุปราคาในช่วง สามหมื่นเจ็ดพันหกร้อย ถึง สี่หมื่นห้าพัน บาทเป็นตัวเลขคร่าวๆในตลาดไทย ราคาอาจเปลี่ยนตามโปรโมชั่นดีลเลอร์ภาษีและอุปกรณ์เสริม หากต้องการราคาที่แน่นอนควรเช็ครายละเอียดจากโชว์รูม Honda ใกล้บ้านหรือเว็บไซต์ผู้แทนจำหน่าย ข้อดีของ Honda Wave หนึ่งสิบ ไอ สรุป หนึ่ง ประหยัดน้ำมันสูง เหมาะกับการใช้งานประจำวันและการขับขี่ระยะไกลเป็นประจำ สอง ค่าบำรุงรักษาต่ำและอะไหล่แพร่หลาย ศูนย์บริการ Honda ทั่วประเทศและอะไหล่หาได้ง่าย สาม การใช้งานที่ยืดหยุ่น เหมาะทั้งใช้งานส่วนตัวและเชิงพาณิชย์ พ่อค้าแม่ค้าผู้ส่งของ สี่ ราคาจับต้องได้ ทำให้เป็นตัวเลือกเริ่มต้นที่ดีสำหรับผู้ที่ต้องการรถที่คุ้มค่า ห้า เทคโนโลยี พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ช่วยเรื่องการขับขี่ที่นุ่มนวลขึ้นและประหยัดขึ้นเมื่อเทียบกับคาร์บูเรเตอร์รุ่นเก่า ข้อสังเกต ข้อด้อยที่ควรพิจารณา สมรรถนะเชิงกำลัง ด้วยความเป็นรอเรือถอถุง หนึ่งร้อยสิบ ซีซี จุดเด่นคือความประหยัดไม่ใช่ความแรงสูงหากต้องการความเร็วหรือแรงบิดสูงอาจต้องมองรุ่นใหญ่ขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลูกบาศก์เซนติเมตรขึ้นไป ความสะดวกสบายในการเดินทางไกล เบาะและช่วงล่างออกแบบมาสำหรับการใช้งานในเมืองเป็นหลัก หากเดินทางใกล้บ่อยๆ อาจรู้สึกเมื่อยเมื่อเทียบกับรถทัวริง ออปชั่นความทันสมัย แม้จะมีฟีเจอร์พื้นฐานที่ครบถ้วน แต่ Wave หนึ่งสิบ ไอ ไม่ได้มีระบบอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงเหมือนรถรุ่นใหญ่ เช่น เอ บี เอส ในทุกรุ่น ผู้ใช้ควรเลือกรุ่นย่อยตามความต้องการ การใช้งานจริง and เคล็ดลับการบำรุงรักษา เช็คระยะตามคู่มือ การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองอากาศและตรวจเช็คหัวเทียนตามระยะจะช่วยรักษาประสิทธิภาพการเผาไหม้และความประหยัด การเติมน้ำมัน ใช้น้ำมันที่แนะนำโดยผู้ผลิต หรือระดับออกเทนที่เหมาะสม เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ การเก็บรักษา หากจอดนานควรถอดแบตเตอรี่หรือใช้ตัวรักษาแรงดันแบตเตอรี่ เพื่อยืดอายุแบต การติดตั้งอุปกรณ์เสริม ตะกร้าหน้าหรือแร็คหลังเป็นอุปกรณ์ธรรมดาที่ผู้ใช้เชิงพาณิชย์นิยมติดตั้ง ควรติดตั้งอย่างแข็งแรงและตรวจสอบการยึดทุกครั้ง การขับขี่ประหยัด ขับด้วยความเร็วสม่ำเสมอหลีกเลี่ยงการเร่ง เบรกกระทันหัน เพื่อลดการใช้น้ำมันและสึกหรอ การเปรียบเทียบกับคู่แข่งในตลาด หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี กับ Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Scoopy Super Cub Wave หนึ่งสิบ ไอ จะเป็นตัวเลือกที่ถูกกว่าและประหยัดกว่า แต่สมรรถนะ แรงบิด ความเร็วสูงสุด จะด้อยกว่า Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หรือรถแบบสกูตเตอร์ระดับบน กับแบรนด์อื่น เช่น Yamaha Suzuki จี พี เอ็กซ์ คู่แข่งบางรุ่นอาจมีดีไซน์หรือฟีเจอร์เฉพาะ เช่นระบบกันสะเทือนหรือหน้าปัดที่ดึงดูดกลุ่มวัยรุ่น แต่ในเชิงความน่าเชื่อถือความง่ายในการซ่อมและการขายต่อ Honda Wave ยังเป็นตัวเลือกแข็งแรงในตลาดไทย คำแนะนำก่อนซื้อ หนึ่ง ทดสอบขับ ลองขี่จริงทั้งในสภาพการจราจรเมืองและทางเรียบเพื่อสัมผัสพฤติกรรมช่วงล่าง การตอบสนองเครื่องยนต์และความสบายเบาะ สอง เปรียบเทียบราคาจากโชว์รูม ขอราคาพร้อมโปรโมชั่นเงินดาวน์และค่าบริการหลังการขาย สาม ตรวจสอบรุ่นย่อย เลือกให้ตรงกับความต้องการ ล้อแม็กหรือซี่ลวด ดิสหรือดรัม มีเลดหรือไม่ สี่ พิจารณาอุปกรณ์เสริม กุญแจล็อกกันขโมย ตะกร้า ผ้ายางพื้นเท้าและอื่นๆ ควรเลือกของที่ติดตั้งได้เข้ากันกับตัวรถ สรุป Conclusion Honda Wave หนึ่งสิบ ไอ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ยังคงรักษาจุดเด่นที่ทำให้ชื่อ Wave อยู่ในใจผู้ใช้ไทยมาตลอด คือความประหยัดความทนทานและค่าบำรุงรักษาต่ำพร้อมการอัปเดตเล็กๆ ที่ทำให้รถดูทันสมัยขึ้นและตอบโจทย์การใช้งานประจำวันได้ดี เหมาะสำหรับผู้ซื้อครั้งแรกผู้ต้องการรถใช้งานคุ้มค่า หรือผู้ค้าขายที่ต้องการยานพาหนะประหยัดเชื้อเพลิง หากคุณให้ความสำคัญกับความคุ้มค่าและใช้งานแบบวันต่อวัน Wave หนึ่งสิบ ไอ เป็นตัวเลือกที่ควรพิจารณาอย่างจริงจัง แต่หากต้องการสมรรถนะหรือออปชั่นทันสมัยขั้นสูง อาจต้องมองรุ่นที่ใหญ่ขึ้นหรือรถแบบสกูตเตอร์รุ่นอื่น ๆ แหล่งอ้างอิงหลัก อ่านเพิ่ม หน้าโมเดล New Honda Wave หนึ่งสิบ ไอ ของ Honda ประเทศไทย ข้อมูลสเปค ราคาแนะนำ บทความสรุปราคาและตารางผ่อนของ Wave หนึ่งสิบ ไอ เก้า ซี เอ อาร์ ที เอช เอ ไอ รีวิวและสรุปฟีเจอร์ เช็คราคาและช่องรีวิวในไทย